เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคอยู่แล้วก็นะครับผมนะฮะร้านพี่มีบริการเติมโรบัคแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะมีทั้งกด game pass กด item ต่างๆนะครับผมนะขายไก่ตันรวมไปถึงทางด้านของการเติมโรบัคระบบ ID Pass นะครับผมนะฮะโอ้โหราคาถูกมากเลยนะครับผมนะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับกดเข้ามาที่ตรงนี้ครับผมนะเติมโรบัคระบบ ID Pass เติมง่ายได้ 100% เลยนะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่กดเข้ามาแล้วนะครับผมนะเราทำการเลือกจำนวนโรบัคที่ต้องการได้เลยนะครับผมนะฮะยกตัวอย่างเช่น200ตรงนี้นะผมนะฮะได้800โรบัคโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแต่เดี๋ยวก่อนนะผมนะก่อนเติมทุกครั้งเนี่ยกรุณาอ่านข้อความตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะว่ามีเงื่อนไขยังไงในการเติมบ้างนะครับผมนะฮะง่ายๆเลยนะครับผมนะรอเพียงแค่7วันหลังจากกดซื้อนะครับผมนะโรบัคก็จะเด้งเข้าตัวโดยทันทีหลังจากที่ทำการกดเลือกไปแล้วนะครับผมนะว่าจะเติมอะไรเนี่ยให้เราทำการกรอก ID Roblox แล้วก็รหัส Roblox ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็กดยืนยันคำสั่งซื้อไปเลยนะครับผมนะฮะหลังจากทำการกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมนะฮะเราสามารถเล่นเกมได้ตามปกติเลยนะครับผมนะเพียงแค่7วันเท่านั้นนะครับผมนะโรบัคก็จะเด้งเข้าตัวอัตโนมัตินั่นเองนะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะครับผมนะว่าจะได้ของหรือเปล่าไม่ต้องกังวลว่าเราจะโดนเกรียนหรือเปล่านะครับผมนะถ้าเติมกับร้านพี่เนี่ยไม่มีโกงไม่มีเกรียน1,000,000%ได้แน่นอนนะครับผมนะเพียงแค่7วันเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผมนะฮะไปรับชมวิดีโอกันต่อเลยนะครับผมนะไป
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เราก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับผมนะกับรายการเส้นทางสู่30ล้านในคลิปวิดีโอนี้เราจะนำเสนอเป็นเรื่องของผลแสงนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งผลแสงก็โดดเด่นในเรื่องของการฟาร์มแล้วก็ PvP นั่นเองนะครับก็อื่นขออนุญาตเช็คโปรแป๊บนึงนะโปรไม่ใช่โปรเช็ค ping แป๊บนึงนะครับผมนะโห ping 100กว่าเลยเหรอมันจะได้เหรอครับผมนะน้องๆไม่ยากออกไปเลยครับผมนะคือออกไปกลัวโดนลุมแล้วก็แบบ ตุยเย่อย่างงี้นะครับผมนะน้องๆเอาวะเอาไงก็เอาวะ เฮ้ยตาย อุ้ยโดนรัดช็อตว่ะเอาผู้ชมพาผลเสือเดือดแล้วคุณผู้ชมเดือดแล้วยังเดือดแล้วยังไอ้เหี้ยแม่ง ping ปะวะเดี๋ยว โอ้โห ping 100กว่าเลยนะครับผมนะฮะต้องคอยเช็ค ping เรื่อยๆนะครับเพราะว่าบางที ping แม่งกลายเป็นตัวเท่าบ้านเลยนะฮะเสือมันห้าวว่ะเอ้ยเสือมันห้าวครับเสือมันห้าวเหรอ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรอีกแล้วโอ้ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้ยมึงอย่ารีบเข้ามาขนาดนั้นกูเพิ่งได้เข้าหัวคนแรกเองนะครับน้องๆเอ้ยผลเสือไปกินก่อนไปมึงมาเดี๋ยวมึงมา เรียบร้อย ตายซะมึงอ่ะ 17,000 แล้วมึงอ่ะฮะ 17,000 เหรอเออ ไม่ต้องขอบคุณโปหรือว่า ping มากๆเลยนะครับผมไม่ใช่พี่โปขอขอบคุณ ping อะครับเออแค่นั้นเลยเอ้ยโอ้โหใช่แม่งเผาเลยวะ โคตรตึงเลยอ่ะ เอ้ย มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนก่อนอุ้ยเชี่ยแค่นี้ก็ไม่โดนหรอวะ โอ้ ตัดเคนก่อนมา จี้มัน เฮ้ย อุ้ยออกทันครับออกทันครับผลเสือแม่งห้าวผลเสือแม่งห้าวกำลาบก่อนนะ เฮ้ยโดนครับ โอ้โห ผลเสือก็ห้าวนะครับมา มาดิกูก็แผ่วพาวอะครับกูล็อกลูกตัวดิไอ้สัตว์เฮ้ยติดอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมอะเฮ้ยเจ็ดเคแล้ว มีตัวจะมาลาดกูนี่โอ้ยแม่งเป็นเผ่าอะไรวะเผ่าดำๆด้วยเลยครับผมนะฮะ นี่กูเล่นผลเสือก่อนเว้ย เฮ้ย ผลเสือแม่งจะเอากูอย่างเดียวเลย เรียบร้อยแตกคามือ อุ้ยผลเสือก็เรียบร้อยแค่นั้นเองอะครับไม่รู้เรื่องอะไรอย่าทำอย่างนี้ดีกว่านะเอาว่าเราเจอตึงอีกแล้วนะครับผมนะฮะเหมือนจะเป็นทางด้านของผลแม็กซ์มาเลยนะครับมาเจ้าหมัดใหญ่ไอ้ไคจูมาดิจี้มัน ดึงมาครับดึงมาเฮ้ยชิบหายแล้ว ปึ๊บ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 โอ้โห เล็งครับ ปิ้วโอ้โหยังไม่โดนวะเสย มาปิ้วอ่ะโดนอยู่ผลแสงไป นี่ไง combo แล้วก็ตูมอุ้ยยังไม่ถึง มาดิเฮ้ยเขาจะหนีเราเปล่าเล็ง ปิ้วเฮ้ยเชี่ยไม่โดน เฮ้ย โดนอยู่โดนอยู่จี้มัน <laughs> กูนึกว่าจะไม่โดนซะแล้วนะครับผมนะฮะตุยเย่เฉยเลยนะคุณผู้ชมฮะไอ้ผลแบ็กมาที่มันยังไงวะเฮ้ยมันยังไม่สุดกับพี่ใช่ไหมมันจะเอากับพี่ได้ใช่ไหมมาดิ มันไม่สุดกับพี่ใช่ไหม จะเอากับพี่ได้ใช่ไหม มันจะเอากับพี่ใช่ไหมใช่ไหม นี่เป็นไงมึงผลแสงไปตกตายซะตายซะตายซะเฮ้ยยังไม่ตาย มันจะหนีอีกแล้วจะหนีอีกแล้วจะหนีอีกแล้วจี้มัน เรียบร้อย โอ้โหมันจะหนีอีกแล้วครับน้องๆเรียบร้อยเอ้ย ตายเฮ้ยไม่ตายมึงห้อยพระอะไรเนี่ย เรียบร้อยครับ ตายคามือเลยคุณผู้ชมโอ้โหมึงห้อยพระอะไรเดียนะครับผมนะฮะรอดแล้วแคล้วคลาดจริงๆนะครับผมนะน้องใช่เกือบลืมนะครับผมนะมีน้องคนนึงฝากถามมาว่าพี่ผมเนี่ยเล่นเกมนี้แล้ว combo ไม่เป็นทำไงดีอันนี้พี่จะบอกว่าถ้าน้อง combo ไม่เป็นก็ไม่ต้อง combo นะครับแค่นั้นเองคือจ่าย skill ยังไงให้โดนศัตรูแล้วศัตรูตายก็คือถือว่าจบไหมคือส่วนตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็ combo ไม่เก่งแล้วก็ combo ไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับผมนะ combo เป็นเพียงแค่บางอย่างบางผลเท่านั้นใครที่ combo ไม่เป็นก็จ่าย skill ให้โดนแล้วก็ให้แม่นก็เพียงพอแล้วนะครับผมนะทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูมันตายนะครับเฮ้ยตรงนู้นมีคนตีโดฟาอยู่ว่าเดี๋ยวเราไปแจมกันซะหน่อยละกันนะครับผมนะฮะเราจะไปลักฆ่ามันนะครับคุณผู้ชมโปเปล่า โปเปล่าโปเปล่าเฮ้ยมันไม่ได้โปคุณผู้ชม นี่skill เฮ้ยอ๋อ ปึ๊บเรียบร้อยแตกหนึ่งชุดเลย มาดิเอ้ยโอ้โหเฮ้ยโดน skill ที่ของอันนี้ว่าโดฟามิงโก้ว่ะคุณผู้ชม ตายเรียบร้อยตายครับตายไหมอุ้ยผลแสงกูต้องมาแล้วล่ะ skill last shot ยิงหัวปิ้วอ้าวเรียบร้อยครับแค่นั้นแหละ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับผมนะเล่นอย่างพี่ก็คือโอเคแล้วล่ะนะครับผมนะ skill ยังไงให้โดนแค่นั้นเองนะครับผมเมื่อกี้กูบอกไปแล้วไม่ใช่เหรออย่าไปคิดอะไรมากเลยนะครับผมนะเพียงแค่เราฆ่าศัตรูให้ได้โดยการที่เราใช้ skill ให้โดนก็เพียงพอแล้วนะครับผมนะแค่เพียงแค่ว่าการ combo เนี่ยมันทำให้ศัตรูตายไวขึ้นแค่นั้นเองนะครับผมนะอย่าไปคิดอะไรมากนะครับผมนะจ่าย skill เหมือนพี่ก็ได้นะคุณผู้ชมเน้นจ่าย skill รัวๆแบบเอาให้แม่นๆก็พอแล้วนะครับผมนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเขาทำการที่จะ PvP กับเราปะเฮ้ยมันห้าวเปล่ามาเด้ โดนเปล่าปะเจ๊เจ๊เจ๊แล้วมึงยิงเรียกกูมาทำมะเขืออะไรล่ะโอ้ยเสียเวลาเหลือเกินนะคุณผู้ชมโอ้โหจังหวะนี้เหมือนพี่โดนลุมยังไงไม่รู้เลยครับผมนะน้องดูดิ ช่วยด้วยแค่นั้นเล่ไอ้เคียวไม่โดนใครเลย โดนหน่อยสิโดนหน่อยโดนหน่อยมานี่จะไปไหน ไปไหนจะไปไหนครับจะไปไหนแค่นั้นเรียบร้อยจีมันจีมันจีมันเรียบร้อยตายหนึ่งสวยพี่สวยไอ้ผลเชี่ยดีแม่งเอาเรื่องเหมือนกันไอ้ผลสกเบือส้นตีนนี่เอาหน่อยเอาหน่อยสิ มึงอยู่ไหนมากูเดือดแล้วมา เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวย มึงห้าวกันจริงเลยเด็กกระโปกเด็กเมื่อวานซืนโอ้เซิร์ฟนี้เขา PvP กันอยู่พอดีเลยนะครับเป็นทางด้านของผลไดโนเสาร์ด้วยนะ ยิงปิ้ว เรียบร้อย โอ้โหไอ้เชี่ยแม่งไม่ตายวะตาย ผลเสือตายไม่ใช่ผลเสือดิ ผลไดโนเสาร์ตายเรียบร้อยตายคู่ครับเอ้ยไม่ใช่ตายคู่ดิ เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยเฮ้ยมึงอ๋อเดี๋ยวนะมึงไม่ตายได้ไงอ่ะ เฮ้ยชาย ไม่ตายได้ไงอ่ะ ไม่ตายได้ไงวะ ตายสิเอาเย้ยสภาพ โอ้โหกูตายแทนนะเนี่ย โอ้โหเปิดเผาก่อนได้อุ้ยโดนครับโดนครับจี้มัน ไปไหนแล้วโอ้โหมันจะหนีว่ะ เรียบร้อยตายเปล่า เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยโอ้โห แม่ถ้าเมื่อกี้กูเปิดเผาไม่ทันกูตาย <laughs> ยังเขียดเลยนะครับผมมันตรงโอเคในคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอหน้าอยากให้พี่เล่นผลอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมนะฮะโอเคแล้วก็สุดท้ายนี้นะผมนะอย่าลืมไปใช้บริการที่ร้าน Bajodshop กันด้วยนะครับผมนะมีบริการเติมโรบัคกันแล้วนะครับผมนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่นะผมนะสำหรับวิดีโอนี้เราลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะบ๊ายบายผลแสงหยาปิ้ว
So you're still thinking.